สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูอาหารไทยโบราณค่ะ ชื่อเมนูว่าพระรามลงสรงค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะได้อิทธิพลมาจากชาวจีนนะคะ แล้วสำหรับชื่อเนี่ยที่เป็นพระรามลงสรงเพราะว่าในเมนูนี้นะคะมีส่วนประกอบของผักบุ้งซึ่งเปรียบเทียบกับผิวของพระรามนะคะ แล้วก็นำไปลวกน้ำก็เปรียบเสมือนกับการลงสรง เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของชื่อพระรามลงสรงนั่นเองค่ะ ชื่อเนี่ยดูอาจจะทำยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอน ส่วนผสมของเมนูพระรามลงสรงนะคะ ก็จะมีผักบุ้งจีน สันคอหมู หางกะทิ หัวกะทิ กุ้งแห้งป่น ถั่วลิสงป่น น้ำพริกแกงมัสมั่น น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลาค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูพระรามลงสรงกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการหั่นผักบุ้งค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปลวกน้ำนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นที่มาของชื่อเมนูพระรามลงสรงนะคะ ก็จะเขียวๆเหมือนกายพระรามค่ะ พอหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาหั่นหมูกันค่ะ วันนี้นะคะแนนเลือกใช้เป็นสันคอหมูนะคะ จะได้มีมันแทรกหน่อยค่ะพอหั่นเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมพริกแกงนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ จะใช้เป็นพริกแกงมัสมั่นนะคะ ผสมกับพริกแกงเผ็ดนะคะ ต้องเป็นแบบเผ็ดน้อยนะคะ ก็ผสมกันเลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการตำพริกแกงเองนะคะ ก็ซื้อแบบสำเร็จมาผสมได้เลย เลือกร้านที่แบบรสชาติถูกใจเรา จะได้ช่วยลดขั้นตอนในการทำอาหารด้วยค่ะ โอเคค่ะ เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปเริ่มลงมือทำเมนูพระรามลงสรงกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลวกผักบุ้งกับเนื้อหมูที่เราสไลด์ไว้มาสักครู่นี้นะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เราจะทำการลวกผักก่อนนะคะ ลวกพอเขาเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวสดนะคะ แค่นั้นพอ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็รีบเอาขึ้นนะคะ หลังจากเราลวกผักบุ้งเสร็จแล้วค่ะ ก็ลวกหมูนะคะเอาไว้เลย ลวกแค่พอสุกนะคะ ถ้าลวกนานไปเดี๋ยวเนื้อจะเหนียวนะคะ โอเค ตอนนี้เนื้อก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ค่ะ พอเราลวกทั้งสองอย่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำในส่วนของน้ำราดกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำที่ใช้ราดในเมนูพระรามลงสรงนะคะ เริ่มจากใส่กะทิลงไปค่ะ หัวกะทินะคะ เราจะเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันก่อนนะคะ ค่ะ พอหัวกะทินะคะ แตกมันแล้วเราเอาพริกแกงค่ะ ที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ค่ะ พอเริ่มหอมนะคะ เราก็ใส่หางกะทิลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ให้เขาค่อยๆข้นนะคะ ถ้าหากว่าใส่ลงไปทีเดียวเดี๋ยวน้ำจิ้มของเรา จะใส่เกินไปอะค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะปรุงรสกันค่ะ ด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะพอน้ำตาลละลายแล้วก็เริ่มเดือดอีกครั้งนะคะ เราก็จะใส่เป็นกุ้งแห้งป่นค่ะ และความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ ถั่วลิสงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ โอเคค่ะ พอคนจนเข้ากันดีแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูพระรามลงสรงนะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยน้ำพริกเผานะคะ ใส่ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่ดูเหมือนจะทำยากนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะ แถมอร่อยอีกด้วยค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ